อุ้ย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้ยจังได้
ปลาเบ็ดขึ้นหน่อย
ยังไว้ดึงอยู่เนี่ย
แก้มือครับแก้มือ ยี่หลุด
ครับโอ้โหเทียบ
ทางงัดเลยวะ
ให้มีจับให้วะนี่
ฮะ
ให้มีให้ปะ
ทางงัดเลยไหม
ครั้งที่สองนะ ใจเย็นๆนะ
แรกหลุดวะ
เออ ใจเย็นๆนะ อุ้ย มักงอเลยไปนี่
หลุดได้ไง
โอ้ตัวใหญ่อยู่ดิ มาไหมจะสอนให้
หลุดได้ไง
ไปเจ นะครับบักใหญ่นะครับ เนี่ย ไปสวยฮะ
สวยสวย
เอาแล้วครับพี่น้อง หนึ่งแต้มฮะ โชว์ปานครับ
หาไหนนี่
ฮะ
จะหางหลุดด้วยนี่
หางหลุดก็ซีหายเลยฮะ เนี่ยนี่ นะครับสวยๆครับ
มัน นี่ปลาตัวหนึ่งครับผมไปตกมาใหม่ๆครับ โลกว่า นี่เรียกมาถึง2 โลดอกพี่น้องฮะ นี่ครับ ในเติบเด้อพี่น้อง นะครับเดี๋ยวสิมาลงมือ แหล่ครับผม แหล่ซอยก่อยกับหัวต้มครับ เนี่ยแดงๆครับพันธุ์คล้ายๆแซลมอนนั่นแหละ ปลาตกมาใหม่ๆเลยพี่น้อง ท้องมันนี่เขาก็สิต้มครับ แล้วก็เอาไอ้นี่แห้งไปเนาะนี่ครับผม นี่เจอไปตก เนี่ยแดงครึ่งเดียวไปหวยเลยพี่น้อง แบบนั้น มีดก็มีดน้อยไปรับมาแต่โรงงาน รับมาไว้คั่วปลาโดยเฉพาะเลย แล่ปลา ไปมา พุ้นละ ช่วงปลาเข้าหลายๆ นะพี่น้อง ค่อยสิเฮ็ดจิ้มจุ่ม เดี๋ยวนี้เข้ายังบ่ทันหลายเท่าใด เดี๋ยวสิมาหนังเอาหยังออก เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งเทื่อเดียวครับ ตอนอันนี้ เนื้อปลาแดงๆ เดี๋ยวสิมาซอยครับ นี่มาเก็บต้นส้มครับ ใส่ต้มปลา ว่าเอาไปกินส้มนำว่าซั่น
ตัวนี้เราต้องใส่ตัวนั้น ปลาเล่นอยู่ว่าตัวปลาตัวไหน
นี่ เรียบร้อย นี่ ต้นส้ม แกงใส่ปลา นี่ใส่ง่ายเดียวพ่อ ส้ม นาวใส่ครับ เด้อนาวเดียงเด้อ นาวอันนี้ แล้วก็เปรี้ยวอยู่ นาวน้อยบ่ได้ซื้อครับ ตลาดปิดตอนนี้วะ เดี๋ยวสิมาแช่มะนาวไว้พี่น้อง ถ้าเป็นมดแดงเด้อนี่ มะนาว มันแซ่บคนละอย่างครับ หลายคนบ่เคยกินก้อยปลาใส่บักนาว หั่นบักนาว บักนาวนี่เฮ็ดให้สุกได้ เอาใส่มดแดงมันแค่เฮ็ดให้ปลาสุกซื่อๆ บักนาวเฮ็ดให้ปลาสุกครับ เนื้อขาวไปเลย เกลือใส่ลงไป เอาสิมาเฮ็ดจั่งซี้ครับ มาเบิ่งเนื้อปลา เดี๋ยวมันสิเปลี่ยนสีครับ หลังจากถืกกับบักนาวเด้อ เดี๋ยวสิมาแช่ไว้ก่อนครับ ให้มันกัดเนื้อปลาให้มันสุก ให้มันอันนี้แข็งครับ ค่อยสิมาปั้นน้ำออกใส่หม้อต้ม โอ้ใหญ่เติบแล้วตัวนี้ เบิ่งเด้อพี่น้อง แป๊บเดียวเลยครับ เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว นี่ เดี๋ยวสิมาพักจัก 5 นาทีครับ ค่อยสิมาคั้นน้ำออก นี่น้ำซุปใส่เลย น้ำที่ว่าเราข้นออกจากปลา
Vinur mín taka stóri.
เอามาเบิ่งครับ หนวดโรงงาน สวัสดีล่ะ
Já.
มาเบิ่งครับ พวกเพิ่นเคยเอาปลามาให้นะ เอาหยังเนาะมาให้เบิ่ง Opna, opna. โอ้
Viltu fisk?
Já.
Special.
<laughs> เอามาให้อีกแล้ว
For the mikið.
เนี่ย พวกเพิ่นนี่แหละเอามาให้หลายโตแล้วครับ หมู่เฮ็ดงานนี่กัน Ég bara, ekki lengi fyrir vera. Kannski einn tíma og hálf. Já, bara koma að sjá litla mín, hann spilar fotboll.
Ha?
Litla mín, hann spilar fotboll.
Fútból?
Já, í Selfoss.
Já.
Já, ég kom að keyra. Keyra koma að sjá hann. Já.
Pólsku strákar líka taka fisk.
Aha.
Hann veiða sama.
Já.
Sama líka. Skemma allt. Ha?
Hvað mikið hérna?
Mikið.
10? Nei.
Nei, ég veit
11 tonn.
Þetta er story sjá.
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 Ekki 13?
Þetta er betra.
Já. Það stóra líka. Bara ton, 13, ekki. 12, 13 โต
Ok, smacznego.
เออ Takk fyrir.
Ekkert mál.
นี่
Sjáumst.
Hvað fara á morgun?
Ég veit ekki.
Rigning á morgun.
Allt í lagi, er mjög gott.
Aha.
Mjög gott.
Nei, nei.
Jú, ekki rok, bara rigning.
Já.
Þú fara?
Kannski. Ég var sjá, já, kannski kannski. Ekki fara. Já, takk fyrir mig. Já, นี่หมู่โรงงานเอามาให้ครับ มื้อนั้นก็ให้เหยื่อไป แล้วก็อันนี้ครับผม ให้เงินก็บ่เอาดอก ได้ยัดใส่ถุงเอาว่าให้ไปเติมน้ำมันเอา ตกปลาบ่กิน ตกเล่นซื่อๆ ว่าซั่น ตกมาให้ครับ นี่ เดี๋ยวไปเบิ่งก้อยปลาต่อครับ นี่ครับ ที่ปั้นไว้เด้อพี่น้อง ที่ผมปั้นไว้ครับ นี่ ปั้นเอาน้ำออกเนาะ นี่ ตอนนี้ก็กำลังอันนี้ครับ ต้มปลาแล้ว แล้วกำลังนึ่งข้าวครับ ผักก็ซอยไว้แล้ว นี่ ทางก็ส้มครับผม ส้มหน่วยว่าหั่น อันนี้ว่าหั่นแล้ว โอ้ ส้มจน โอ้ สุดยอดครับ ส้มก่อนบักนาวอีก ส้มก่อนตัวนี้อีกพี่น้องเอ้ย ไผเคยกินสิฮู้ครับ อยู่นี่ โอ้ย ไอ้ปลาปลาร้านี่ล่ะ ส้ม นี่ครับ พริกข้าวคั่วครับ มาตำใส่ต้มครับ มาลงมือคั่วเลยครับ ใส่พริกครับผม ก็สิจะจัดแหน่จักหน่อยเนาะ พริก ตามด้วยผงนัวครับ ใส่หลายแซ่บหลายครับ หยอดอีกนิดหน่อย ข้าวคั่วครับผม ใส่หลายหอมหลายเด้อ เข้าไป น้ำปลาครับ บักนาวอย่าฟ้าวใส่เด้อพี่น้อง สิมาคั่นเลย ปลาแดกบ่ใส่เด้อครับ เพราะว่าบางคนก็ใส่ แต่ว่าผมบ่ใส่ คั่นเลย คั่น เนี่ยเป็นปุ๋ยเลยครับผม คันบ้านเฮาบางคนก็หยอดปลาแดกนะครับ แต่ผมบ่หยอดครับ ขาดตะไคร้ครับผม ตะไคร้กับไอ้นี่เด้อนี่ ตะไคร้กับหัวข่าครับ ครับ เดี๋ยวน้ำบ่ได้ใส่ครับ รสชาติโอเค ผักครับผม ต้นผักชี ผักขะแยงครับ ต้นหอม ใบกูด ขาดอย่างเดียวหอมเปรย์ครับ โอ้ย หอมคักว่ะ
ข้างหลังหาหมอนมึงเลยเหรอ
ไปเบิ่งนี่ล่ะ หาเบิ่งนี่ล่ะ
สองใบ
แม่สิมีอยู่บ่ บ่ได้เก็บโดนแล้ว คือตายแล้วบุ โอ้ สุดยอดอีหลีครับ ถ้วยข้าวเหนียวฮ้อนๆ เด้อพี่น้อง เอาเมียมา
เดี๋ยวไปตัดก่อน
เดี๋ยวไปตัดหอมเปรย์มาใส่ก่อนพี่น้อง นี่ครับ พอได้ใส่ครับผม เก็บไว้อยู่นี่ห้าใบ <laughs> บ่พอใหญ่ย้อนดอกพี่น้อง โอ้แต่ก็หอมคือเก่าอะ ผักแพวยังบ่ทันใหญ่พี่น้อง กำลังแตกขึ้นแล้วผักแพวเวลาอีกจักหน่อยนะครับค่อยสิได้กินแกล้ม แกงผักแพวครับผม เสิร์ฟเลย นี่ครับ เดี๋ยวสิเอาลูกโดดใส่เด้อพี่น้อง หน้าตาก้อยปลาผมครับ ผักก็อยู่ทางพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียวร้อนๆครับ เรียบร้อยครับตกแต่งหน้าเรียบร้อยครับผักขะแยงมาใส่หอมๆพี่น้อง นะครับ หน้าตาแซ่บๆในกันพี่น้อง นี่ครับต้มคั่วพริกใส่หอมๆตัวนี้ก็ก้อยสุกครับ คั่วผักเฮาเริ่มหลายแล้วครับผัก นี่ครับหมกสมอง ข้าวเหนียวร้อนๆพี่น้องเอ้ยทางเขาก็กินไปหมดแล้วล่ะวะเจ้าของกำลังอันนี้ครับ กำลังเฮ็ด กำลังตื่นว่าง่ายๆไปแต่เช้าโพดตกปลา ตื่นแต่ตี 5ครับ มาเด้อพี่น้องลงมือครับผม นะครับ ไปก่อนพี่น้องเลยกัปตันโมเดล ก้อยปลาพี่น้องสมองงัวข้าวเหนียวฮ้อน นี่เด้อส้ม จ้ำแจ่วครับ โอ้ เป็นตาเข้าห้องน้ำดีแท้วะ ว่า อีกจักคำก่อนกินแล้วอันนี้อยู่บ่ได้คือว่าละส้ม
มันคือบ่สม
แม่น
ส้มปลา
ปลา มันก็ส่ำนี่แหล้วเนาะ
ปลาแซ่บ
มะเขือสิกว่านะครับ แล้วขอส่งบ้านนะ
ที่มันเหมือนก่อน
ขอกินเมื่อครับ ครับแซ่บๆเหมือนกันเด้อ ก้อยปลาแซ่บๆพี่น้อง
อยากซื้อมันเด็ด
เวลาตอนนี้ 2 กว่าแล้วครับ 2 ทุ่ม พริกขั่วครับผม พริกสดบ่มี เอาพริกขั่ว พริกยังบ่ทันเกิดหน่วยอยู่
สูตรตัวขวาไว้แหละ ขวาแซ่บ หอมดี มันสดเนาะ
เตอหอมหัวใหญ่เลยพี่น้อง ผักกาดหินครับ ถ้วยเข้าไปครับ อันนี้กาว่าต้มปลาบ่ออก มันก็ออกส้มปลานะ เขากิน หมกสมองครับผม บ่แม่นผักเด้อเนี่ยพี่น้อง ต้นหญ้า
โอ้ยไปเกียงด่า ใบแล้วเหมือนบ่คือน้องหนักมาเลย ถ้าจะเก็บต้องทำอ่ะ มันใบหมิ่นเนาะ ใบที่เขาผสมเหล้า
โอ้ย เขาก็ติดมือว่ะ ครับ
อันขวามันก็ออกเหมือนคนอันนั้น
เป็นหยัง
มันส้มก่อน มันก็หอมก่อน แซ่บก่อนนะ ใช่ไหม ปีแรกก็ขวา
ใส่เลย ส่วนส้มมัน
จะลบทำไมล่ะ ปู่ก็
มาครับเอาไว้ซ้ำแล้วพี่น้องเดี๋ยวกินไปเรื่อยๆครับผม ครับสุดแซ่บนะครับ เดี๋ยว ใส่ไปเรื่อยๆครับผม หัวปลา สมองครับ เหนียวมาเด้อพี่น้อง สุดยอดครับ